Hello everyone สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับครูแป้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแป้งจะมาสอนนักเรียนเรื่อง การเปรียบเทียบขั้นสูงสุด Superlative Degree ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การเปรียบเทียบขั้นสูงสุด Superlative Degree เป็นการเปรียบเทียบตั้งแต่ 3 จำนวนขึ้นไป เพื่อความเป็นขั้นสูงสุด โดยใช้โครงสร้าง the ตามด้วย adjective ตามด้วย est ในกรณีที่คำ adjective มีแค่พยางค์เดียวนะคะ และ the ตามด้วย most ตามด้วย adjective ในกรณีที่คำ adjective มี 2 พยางค์ขึ้นไปนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ My father is the oldest. จากภาพจะเป็นการเปรียบเทียบว่าระหว่างผู้ชาย 3 คนนี้ พ่อของฉันเนี่ยค่ะ อายุแก่ที่สุด ก็หมายถึงว่าอายุเยอะที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะ The mango is the sweetest. มะม่วงมีรสชาติหวานที่สุดในบรรดาผลไม้ทั้ง 3 ชนิดนี้นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยมะม่วง ส้ม และก็องุ่นค่ะ ต่อไปค่ะ Coffee is the hottest. กาแฟร้อนที่สุด ถ้าเราสังเกตจากรูปภาพเราจะเห็นว่ากาแฟมีควันขึ้นใช่ไหมคะ บ่งบอกว่ากาแฟยังร้อนอยู่นะคะ The pink house is the largest. บ้านหลังสีชมพูใหญ่ที่สุด The tiger is the biggest. เสือตัวใหญ่ที่สุด Tim is the fattest. ทิมอ้วนที่สุด The car is the most expensive. รถยนต์มีราคาแพงที่สุดในบรรดารถทั้ง 3 คันนี้ ซึ่งประกอบไปด้วยรถยนต์ รถจักรยาน และก็รถจักรยานยนต์นะคะ Julie is the most beautiful. จูลี่สวยที่สุดในบรรดาสามสาวนี้จากรูปภาพนะคะ ต่อไปค่ะ These flowers are the most colorful in the garden. ดอกไม้นี้มีสีสันมากที่สุดในสวน Jack is the most handsome. แจ็คหล่อที่สุดในบรรดาสามคนนี้ The bird is the smallest. นกตัวเล็กที่สุดนะคะ เมื่อไปเปรียบเทียบกับช้างและก็เสือ Billy is the youngest. บิลลี่อายุน้อยที่สุด เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน Superlative Degree การเปรียบเทียบขั้นสูงสุด ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ ท้ายคลิปนี้ครูก็อยากให้นักเรียนได้ฝึกแต่งประโยคกัน เกี่ยวกับเรื่องนี้ ไปฝึกแต่งประโยคกันเลยค่ะ